สวัสดีค่ะ ในช่องของแม่ติ๋มกุสุมา ลำเพลิน Official นะคะ ช่องนี้ที่พ่อแม่พี่น้องกำลังติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกัน ตอนนี้แม่ติ๋มตื่นแล้ว พร้อมที่จะซ้อมแล้วนะคะ แต่ว่าสิพาไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆ โดมว่าผู้ใดอยู่จั่งใดแน่ และผู้ใดตื่นแน่ บ่ตื่นแน่ แม่ติ๋มสิพาไปเบิ่ง ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ อ๋อ สวัสดีค่ะ ยี่ปวง สวัสดีค่ะ น้องปวงก็มาแล้ว
ยังบุดโดดเข้าหน้าเอิกว่าหั่น จะได้จะเอียดดอกกะไปเด้อ แม่ง แม่งบ่ แม่ง
โอ้ กินข้าวไป
กินเช้าบางหั่น
ยี่ปวงมาแล้วพี่น้อง เจ้าได้เข้าฉากใด
ฉากนี้ก็ฉากนำกันตัว
บ่
โอ้ย บ่แม่น
แม่น
อยู่เมืองอันการชัยแหม
ฮะ อ๋อ การชัย อ๋อ อ๋อ อยู่คนละเมือง
จ้า
อยู่คนละเมืองพี่น้อง
เมืองการชัย ผู้ใดเป็นเหสีเขาก็ เหสี พร พร
ไอ้พรเป็นเมียน้อย ไอ้แก้มเป็นเมียใหญ่
อ๋อ
เออ
เอา ไอ้แก้มก็บ่ได้ออกฉากกัน
ได้ออกบ่
มีแต่ไอ้พรออก พอเขาย้อนเอาเนาะ เขาย้อนเอาว่านี่แหละเทปไปแล้ว
หรือเปล่า
แม่นๆ
หรือจังใดก็บ่ฮู้คือกัน เป็นหยังวะ
<laughs> มันขึ้นตกกัน ตกไม่พระเอกนี่ครับ เป็นหยังคือตก
มือกลองที่จ่อยที่สุดในโลกพี่น้อง อาจารย์ เราจ่อย เราจ่อยค่ะ เราขาดอาหาร ไม่ติดหยอกกัน อันนี้ก็เป็นมุมของอาจารย์ดนตรีกำลังสิเริ่มกันนะคะ เริ่มการซ้อมแล้วพี่น้อง <coughs> โอ้ย เสียงแหบเด้อพี่น้อง บ่สบาย ขอโทษขออภัยหลายๆ ตอนนี้เฮาก็สิพาย่างรอบๆ โดม ใครตื่นบ้างไม่ตื่นบ้าง ผู้ใดกินข้าวไปหรือว่าทันได้กินข้าว สิไปถามข่าวถามข่าวนะคะ สวัสดีค่ะ เสียงเจ้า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  มาอีกแล้ว มาอีกแล้วพี่น้อง อย่าฟ้าวเบียร์ฟ้าวนาย อย่าฟ้าวเปิดฟ้าวเยี่ยมกันเด้อ สิไปทางใดก่อนนี่ ไปทางใด เอาทางนี้ก่อน บ่ได้เด้นี่ พ่ออาทิตย์นี่เราเป็นผัวข่อยอยู่ในวังเลยเด้นี่
แม่น
พ่อกินข้าวไป พ่อสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ โอ้ มันแม่ติ๋มก็แต่งตัวเท่แท้วะ
โอ้ บ่ได้ บ่ได้ สิยอมแพ้บ่ได้เด้ ความสวยนี่ต้องมาที่หนึ่งเลยเด้
ความสวยต้องมาที่หนึ่งเนาะ
ตื่นสวยนั่นเอาไว้ตั้งหาก
ความหุ่นเท่สง่างามต้องมา
แม่น
อันดับหนึ่ง
อันดับที่หนึ่ง
โอ้ สุดยอด สุดยอด
อัน อย่าให้เพิ่นว่า โอ้ย หมอลำคือเฒ่าแท้ คือโทรมแท้ บ่ได้ บ่ได้แม่ติ๋มยอมบ่ได้
เออ บ่ได้ เขาต้อง
ต้อง
แต่งตัวให้เนียบ
แต่ว่าปกติก็เป็นจังซี่เด้อ้าย
เด้
เป็นจังซี่มาแต่ใดแล้ว
โอ้
ผู้ลางคนก็ว่าโอ๊ยเราเฒ่าเราก็แต่งตัวจับไม่เลยค่ะ เพราะว่าเป็นอย่างนี้มาแต่ไหนแล้ว
มันเป็น บุคลิกของเรา
ผู้ใดเห็นหน้าสดนั่นบุญหลายแล้วเด้อ
<laughs>
สวัสดีค่ะบ่าวเอกบ่าวเอกก็มาปักลาเรียนเป็นหยังเนาะ
สวัสดีครับ เล่นเป็น โหน
โหนโอ้
โอ้ยบลับมุกไอ้เลย
มุกหลายเด้อโอ้ยขอโทษเด้อมุรับมุกบ่ทัน
มากินข้าวแม่
เอาเลยค่ะ
หัวหมองไหนดูดิ ฮะ
ก็ต้องรู้ความหมายแล้วถึงหัวได้ต้องมีความหมายอหย่างแปลกๆแท้
เออโอวัลตินที่ยิงนั่นน่ะมองได้ละมองหัวไหม
มามุมนี้ก็เลยพี่น้องบาทนี่
ไม่หยังล่ะ ไม่หยังล่ะแม่
เอามามุมนี้แม่ สวัสดีคะ
สวัสดีค่รับสวัสดียูทูบเบอร์ที่ตัวเล็กและก็น่ารักที่สุดครับ
ใช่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 
โอ้ยยอมรับเอาไว้แท้
เอามันก็เป็นความจริงแหม
โอ้ยมื้อนี้ว่าช่วงว่าสิหนาวแต่เสื้อแขนยาวมาข่อยคือฮ้อนแท้
มึงผู้สาวกินเขามันล่มมันล่ม
สิมาสร้างอีหยังเขาว่ากับโอวัลตินทีเอ็นวันซื่อๆกับหัวซักแงซักแงนครับเอามาใส่สูทคือกะเลียงแท้มื้อนี้
เบิ่งล่มเบิ่งล่มโอ้เบิ่งล่ม <laughs>
แม่
อันไอเคมว่าสวัสดีค่ะสวัสดีลูกปันปันและแคนดี้ด้วย
แม่สวัสดีค่ะ กิน ย่างเขียดค่ะ แม่ว่ายังก่อนหัน
อันไอเคมแล้วว่า ใส่เสื้อแขนยาวมาอันผิดหวังแล้วเพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นฮ้อน
เมียนฮ้อน
โอ้ใส่โลดมันล่มมันล่มว่าซั่นกำลังสิว่าผู้สาวสิกินข้าวโอ้มันล่มมันล่ม
ย่างเขียดแม่มาก
โอ้ย
อ่ะดันลอย
เขาเรียกดิ่งพระสุธา
เอาลาผ้าจาก
นี่ ดิ่งพระสุธาเห็นบ่เวลาโดดร่ม
นี่ก่อนสินอนแหม
ย่างเขียด
ไปอิ่มนุ่นเมียนเนี่ย
ป้าดผู้สาวก็กิน
แม่นบ่
ผู้สาวก็กินผักกระเดา
เขาก็ปนค่ะ ผู้ใดอิ่มนุ่นเมียนอีกแล้วแมันบ่มื้อนั้นลูกกับเมียนผู้เดียว
ผักกระเดากินกับหยังก็แซ่บเด้
ป้าเบิ่งเจ้าเบิ่งห้อยกวดปน
ว่าตะลวก
แม่เบิ่งห้อยกวดปนมา
บา
เอาจะกวดมาแตะไกลปันพุ่น
ด เอาอันเฮ็ดอันนี้แล้วก็เฮ็ดตุ้มๆแล้วก็อันหุ่มเอาเบิดโลด
พุ่นแม่นั่งกวดมาจะปีแม่จะสุดปี เขาได้จ้ะ
จำแน่โป้จำแน่โป้
แล้วเป็นเดือน
ผู้สาวยังมากินข้าวข้ามใหญ่ที่พี่น้องมึงดู
ออกฉากเดียวแล้วก็เลี้ยว
เลี้ยงยาก
ท่านมาทอนหน่วยใครพุ่นน่ะ
ครับพี่น้องขอบคุณพี่น้องที่ติดตามให้ความหักความแพง
แสดงว่าหิวหลายได้นี่
แสบจ้ะแสบ
นะครับ ยังไงกะ
ปนเผาพญาปน
ครับฝากเบิ่งฝากแง่งให้ความหักความแพงกด
ผู้ใดปนพอพญา แล้วไปได้ป่ามันจะใส่
แชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้เข้มกำมลใจลำเพลิน Official ครับ
อาทิตย์ พออาทิตย์จ้ะพออาทิตย์
ผู้สาวกินข้าวกับปนซ้ำพ่อแม่มันผู้งามมันกินข้าวกับปน
ไปนั่ง
แล้วเอาเอกแล้วเพื่อน Official ว่าซ้ำนั่นแหละก็เลี้ยว
แล้วเมียนผ้าเขาคนที่ละเอียดจังไป
มึงมีน้ำกินเนี่ย
ไปรถตัดซื้อเดี๋ยว ไปน้ำแน่จ้ะ
ก็เลยไปหาบ้าน
ไป แม่นบ่อย่าว่าอาจารย์ไปก่อนไปบ่ได้
ขอไปเอาที่ร้านในตู้เย็นแม่นะ
ไปอยู่
นั่นกิน ซ้ำสิกินนี่ก็ไปเปิดเอาที่ละลูก
เลือกเองก็แล้วเนี่ย
ไปเอามาเพียกันจักสองสามขวด ว่าแต่อย่าเอาไปขายเด้อ มันบ่มีพ่อขายเด้อหั่น
เอาเก็บ
ให้แก้วมันจะหัว อย่าเอาไปขายเด้อ
บ่แบ่ง
พอไปเปิดโลดบ่ได้ล็อกห้องดอก
คลิปหน้าพ้อกันคลิปหน้านะครับ ช่องบ่าวเอกลำเพลิน Official นะครับ
ผู้สาวกินข้าว โอ้ย
ติดตามกดแชร์กดไลค์กดซับสไครบ์ให้กันแล้วกัน
แม่ดูนี่แล้ว โอ้ สวัสดีค่ะแม่ดู สวัสดีค่ะ ป้าด เบิ่งปากสุด สุดผู้ใดก็ลืมแล้ว
พระเอกเข็มค่ะ
พระเอกเข็ม
ฉันว่าท่านบ่ท่านก็ใส่เลยเด้อ มื้อเปิดวงฉันว่า
สุดยอดอีหลีพี่น้อง สำบายเนาะ คุมื้อนี้บ่ต้องได้ใส่เพชรยาก
แม่น
ใส่อันนี้แล้วก็แล้วเลย สีก็สวย โอ้ กำมะหยี่ตัวนี้ เลิศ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  มาค่ะ ใกล้สิแล้วไปแม่ดู
บ่ค่ะ อันนี้ก็ของพระเอกเข็ม ก็แก้มปัก
อ๋อ ไอ้แก้มปัก
แม่นค่ะ
อ๋อ อันนี้ก็กำมะหยี่คือกัน สวยสวยสวย จังสีสวยสวย
เป็นยังไงบ่เคยใส่จี
อันนี้ฝ้าย
พระเอก
ฝ้ายปักชุดให้พระเอกหมอลำ
โอ้ย มันแล้วตัวแม่
อัน เพราะว่าอันกางเกงนั้นแม่สิปักข้างหน้าไว้ให้ก่อน <laughs> ย่านบ่แล้ว
ปักแต่ข้างหน้าไว้
สวัสดีค่ะบอส สวัสดีค่ะ พ่อสวัสดีจ้า
อันนี้ก็ยูทูบเบอร์คือกัน กำลังเฮ็ดงานอยู่ครับ กำลังเฮ็ดงานอยู่ อย่าไปกวนมัน
ให้มันแล้วตัว
โอ้ย
บ่แล้ว
ไอ้แก้มลงแล้วก่อน
ซอย
กำลังทำงาน
หาไผบ่มี บอกไผมาปักก็บ่มา
อย่าว่าบ่แล้วโถ
พยายามเด้อเดี๋ยวนี้ พยายาม พยายาม
เอาให้ตั้งแต่ก่อนพุ้นเด้
เอาก่อนก็เป็นหยังเนาะ
นี่แหละแม่ โอ้ย
เนาะแก้ม ก่อนก็เป็นหยังเนาะ สาวได้เมื่อวานนี่เนาะ
ได้จักคลิปแล้วแม่
โอ้ย หัวก็ลุกมากพอก่อน
โอ้ย เขียดบ่มีขา มีแต่หัว
เออ ป้า
เอาลงคลิปก่อนบัด
ได้คลิปแล้วมัน
มันก็ได้คลิปเดียวนี่นะแม่ บ่ทันยายไล่
คันแม่นเอามาให้แม่ก่อนนะ แม่ห้อมแล้วป่าน
สองคลิป
ขึ้นน่ะ
เอาไปไปไป มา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  มา มาเอกมา
ไปเด้อพี่น้อง สิพาไปทางพุ้น สิพาไปซ้อมเพลงบัดนี้ จะพาไปซ้อมเพลงนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่กดติดตามแม่ติ๋มเด้อ
เอาศิลปินของเรามาเตรียม
ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ
การรับคอนเสิร์ต
ตอนนี้คนติดตามก็ 10,600 แล้วบ่พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ กันแล้วกัน จะแม่นเป็นยังบุญยังคุณให้นะคะ ตอนนี้ตื่นแล้วเด้อ ตื่นแล้วพร้อมที่สิซ้อมแล้วนะคะ แม่ติ๋มก็แต่งตัวเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณนะคะ
ทีมงานแดนเซอร์เขาจะมาตั้งต่อ
เราจะมาหน้าเวทีกันนะคะ แล้วมาเจอผู้ใดแน่ มาเจอใครบ้าง โอ้ย มาเจอแม่พญากับพระเอกโบ้เราเอง สวัสดีค่ะ คุณน้องรุ่งนภา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เช็ค สอง สาม สี่
สวัสดีค่ะ พระเอกโบ้ พระเอกโบ้ของเรา
หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ เช็ค เช็ค
หรือว่าพระสังนั่นเองนะคะ
เบิ่งทรงคือพระสงฆ์อยู่มื้อนี้
สีเหลืองมัน
แม่น เหลืองมัน
สัง
มาพี่อย่างนี้แนะนำ
อ้าว เป็นว่าแม่ติ๋มสิปิดคลิปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อน ขอบคุณค่ะ